สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเคสปากกระจับบนล่างนะคะ เคสนี้คนไข้นะคะ เคยผ่าตัดแก้ไขปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่กำเนิดมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อบริเวณตรงกลางของคนไข้นะคะแหว่งขึ้นไปนะคะ คุณหมอก็จะทำการ วาดและออกแบบเนื้อที่จะตัดออกให้คนไข้ก่อนการผ่าตัดทุกเคสเลยนะคะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ปากดูสวยขึ้นละมุนขึ้นนะคะ แล้วก็มีการผ่าตัดแก้ไข แผลเป็นนะคะ ให้คนไข้ด้วยนะคะ ปากดูสวยขึ้นละมุนขึ้นมากๆเลยนะคะ เคสนี้ทำโดยคุณหมอพิกุลนะคะ
ที่มันเว้าไปเนี่ยนะเราก็จัดทรงแต่อันนี้เขายังบวมยาวนะบวมเยอะเดี๋ยวเขายุบอีกเยอะเลยอันนี้ก็เหมือนกันน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเรากรีดตรงนี้เราก็ตัดพังผืดออก คิดว่าเดี๋ยวพอเขาหายเขาก็ตื้นเราดูแลแผลดีๆอย่าให้มันมีคราบอย่างเงี้ยค่ะก่อนนะเห็นไหมเป็นทรงขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวพอเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวเติมฟิลเลอร์ให้มันเป็นทรงขึ้นมาอีกสักหน่อยอันนี้เติมติดกราฟเนาะมันยังบวมๆชาๆบวม